ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาจะนำพระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่ากำลังของ ผู้หญิงห้าประการ กำลังของผู้หญิงห้าประการในทางพระพุทธศาสนาได้ ระบุไว้อย่างไรบ้างว่า ผู้ที่เป็นสุภาพสตรีจะมีกำลังของตัวเองอย่างไร ในประการแรกก็คือ ท่านบอกว่า รูปะพลัง กำลังก็คือรูป นั่นก็หมายถึงว่ารูปร่างกาย หรือว่า เขาก็จะเรียกกันว่า ผู้หญิงมี รูปเป็นทรัพย์ นั่นก็หมายถึงว่า ความ สวยสดงดงาม ความที่ ร่างกาย มีรูปร่างสมส่วน ก็คือ สุภาพสตรีที่มี อย่างนี้ก็คือก็เป็นกำลัง ก็คือรูป ที่จะส่งเสริม ให้ตนเอง มี ชีวิต ที่ดีได้นั่นเอง ก็คืออาศัยรูปร่างกาย กำลังของผู้หญิงในประการที่สองก็คือโภคะพลัง กำลังก็คือ ทรัพย์สมบัติ นั่นก็หมายถึงว่า สุภาพสตรีที่มี ทรัพย์สมบัติ ก็สามารถที่จะดำรงชีวิตได้หรือว่า จะเลือกการดำเนินชีวิตได้จะเลือกคู่ครองได้ จะเลือกวิถีทางของชีวิตของตนเองก็ เลือกได้อย่างง่ายดาย เพราะว่า ตนเองนั้นมี ทรัพย์สมบัติเป็นของตัวเองนั่นเอง นี่ก็เป็น กำลังของ สุภาพสตรีอีกประการหนึ่ง ในประการที่สามยาติพลัง กำลังคือ หมู่ญาติ ผู้ที่เกิดมาบนโลก ก็ย่อมจะมี พี่น้อง หรือว่าญาติญาติทั้งหลายทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่ หมู่ญาติเหล่านี้ก็คือ ถ้า เราได้มีความสมัครสมานสามัคคีนับถือเป็นหมู่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้อง รวมใจกันได้นี่ก็ถือว่าเป็นกำลังของ สุภาพสตรีอีกประการหนึ่ง ก็คือ ไม่ได้อยู่เดียวดายแต่ว่า มีหมู่ญาติแวดล้อม คอย ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในประการที่สี่ปุตตะพลัง กำลังของสุภาพสตรีอีกประการหนึ่งก็คือกำลังคือบุตร นั่นก็หมายถึงว่า ผู้ที่เป็นสุภาพสตรีถ้าจะมีชีวิตที่ครบถ้วนบริบูรณ์ ในเรื่องของครอบครัวแล้วเนี่ย ก็ต้องมีบุตรได้ ฉะนั้นท่านก็ถือว่า ถ้าสุภาพสตรีที่มีบุตรได้ ก็จะเป็นกำลังของสตรีนั่นเองก็คือ ได้การยอมรับนับถือจาก คนในครอบครัวหรือว่าทางหมู่ญาติทั้ง สองฝ่าย ในประการที่ห้า สีพลัง ก็คือกำลัง ท่านก็หมายถึงว่า มารยาท มารยาทก็คือความเรียบร้อยของกิริยามารยาท ในด้านร่างกายในด้านคำพูดในการแสดงออก ก็ต้องมีความเรียบร้อย นั่นก็ถือว่า ถ้ามีความเรียบร้อยได้ ทางกายทางวาจาก็ถือว่าเป็นกำลังของสุภาพสตรีก็คือทำให้งดงามทำให้สง่างาม รวมทั้งความซื่อสัตย์สุจริต ที่จะต้องมีกับ คนในครอบครัวหรือว่าคนรอบข้าง สิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นมารยาทหรือว่าความซื่อสัตย์สุจริต ก็ถือว่าเป็นทรัพย์หรือว่าเป็นเครื่อง ที่จะอุดหนุนให้ สุภาพสตรีมีความเด่นในการประพฤติปฏิบัติ ในเรื่องของมารยาทหรือว่าความซื่อสัตย์สุจริตสุจริตนั่นเอง ทั้งห้าประการเนี่ยเป็นกำลังของสุภาพสตรีทั้งห้าประการอาตมาภาพก็นำมา เจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร